นี่ก็เตรียมจะขึ้นเขามโนรม ขึ้นภูมโนรม อยู่สองข้างทาง เขามโนรม
หนาวข้ามไปตั้ง
ข้างทาง ขึ้นเขานั่งรถโดยสารไปเหมือนกับไปเขาสามวาน เมื่อก่อนเขาให้เอารถขึ้นมาเอง แต่ตอนนี้รถมันไม่มีที่จอดไง กลายเป็นธุรกิจไปแล้ว ต้องนั่งรถ โดยสารไป หยอด ค่าบริการหยอดตู้ ดุษณีสปาชาแนลนะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยว เขามโนรมจะเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร อันนี้ขึ้นเขานะคะ ทาง ทาง ทางขึ้นเขา มโนรม ทางขึ้นเขามโนรม ดูซิว่าจะใกล้หรือจะไกลไปไหม เราขึ้นเขาสามวาน ประมาณสามนาทีถึง สามสี่นาทีถึง อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะมาครั้งแรก ไปเที่ยว หลังจากออกจากวัดธาตุพนม มาต่อที่ ภูมโนรม มุกดาหาร ตะเก็บเห็ดเนาะพี่น้อง ปลาเห็ด นี่ หลายโค้งหลายคดรถเลี้ยวบัง หลายโค้ง อืม แอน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 
ไม่ทำอะไรส่งงานเลย
สังเกตดูถ้าเราจะเอาแขนแผนกล้องไปที่ทางโค้ง กลัวรถสวนทางมา เพราะว่า หนทางมันแคบ หนทางมันแคบก็ต้องลองดูเนาะ ลองดู ถึงแล้วซุ้มประตูวัด เขามโนรม
เออดีดี
เขา มโนรม เขามโนรมถึงแล้ว
นี่ไงเจ็ดร้อยสิบมองเห็นที่สี่แม่
ถึงแล้วค่ะสถานที่ท่องเที่ยวเขามโนรม อันจับบ่ได้ลูก
ลงได้บ่
จ้ะ อะไรอยู
ไปลง่เด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะใส่ละ
เริ่มถ่ายแล้วใช่ไหม
เออ
แม่ก็เดิน
เดินไปทางไหน อืม
ไม่ต้องถ่ายขนมแล้ว
แม่ถ่ายคลิป โอ้ยดอกไม้สวยจังเลยเขามโนรม เขามโนรม ดอกไม้สวยจังเลย โอเคนะคะไปดุษณีสปาชาแนลเดี๋ยวขึ้นกล้องไลฟ์สดไม่ทราบว่าจะมีสัญญาณหรือเปล่า ขอบคุณนะคะ